สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ เพื่อนๆนะครับ และผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะครับ สาขา สามอำเภอแกลงนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ ผมมีอัปเดตนะครับรถหน้าร้านและอุปกรณ์นะครับ ต่อพ่วงนะครับ หลายๆรายการนะครับที่ตั้งโชว์ก็จะโชว์แค่หางตัดหญ้านะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่ด้วยนะ รถเข้าใหม่อ่าคูโบต้า แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี ตัวท็อป สี่ร้อย ชั่วโมง เดี๋ยวผมพาไปดูอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำเสนอทุกๆคันวันนี้นะครับอ่าที่มีในสาขานะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับคูโบต้า บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะครับ คันนี้ครบจบในคันเดียวนะ คันนี้ได้อ่าชุดคานใบดันหน้าช้างแท้นะ ของช้างแท้อ่าของช้างแท้แล้วก็ อ่าแล้วลูกค้าจะได้ผานด้วยผานห้าเป็นผานบุกเบิก ตรงรุ่นเลยของเขาเลยตาช้างเลยนะคันนี้เจ็ดร้อยชั่วโมงคันนี้เจ็ดร้อยชั่วโมงพี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะมาอีกหนึ่งคันนะคูโบต้า แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี ใครที่มองหารถตัวเปล่าอยู่เอานำไปใช้ในสวนนำไปใช้ในไร่นำไปต่อพ่วงอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านอ่าที่มีอยู่ในสวนอ้าวคันนี้ได้เลยคันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อ่ารถอ่าแปดร้อยชั่วโมงคันนี้แปดร้อยชั่วโมงอ่ามาอีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี คันนี้ก็ชั่วโมงน้อยนะห้าร้อยชั่วโมงสวยๆคันนี้ห้าร้อยชั่วโมงเสนอขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปีหกสี่จดทะเบียนปีหกสี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ยางดีสีเส้นบอกเลยนะมาอีกหนึ่งคันนะหนึ่งคันคูโบต้า แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี ตัวท็อปเช่นเดิมพี่เจมีแต่ตัวท็อปนะแต่ตัวธรรมดาไม่มีแล้วนะอ่ารถคันนี้จดทะเบียนปีหกสี่อ่าจดทะเบียนปีหกสี่เสนอขายเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปีเท่ากันนะแต่ขายถูกกว่าไม่มีอะไรมากต้นทุนมันมาถูกเลยขายถูกอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้าอ่า สามสิบแรงนะใบดันกับผานห้าคันนี้ถูกกว่าหมื่นหนึ่งอ่ามาอีกหนึ่งคันคันนี้คันนี้ขอบอกว่าต้นทุนสูงเอามาต้นทุนสูงคันนี้อ่าคันนี้จดทะเบียนปีหกสาม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้ารถสามสิบสองแรงตัวท็อปปากใบดันสวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงอ่ามาอีกหนึ่งคันนะขออนุญาตนะคูโบต้า แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที อ่าใครกำลังมองหารถสี่สิบแรงอยู่กับผมมีสองคันนะราคาถูกๆไม่แพงบอกเลยว่ามันราคามันไม่แพงรถขนาดนี้อ่าเรื่องพละกำลังแรงม้าให้ไปพร้อมกันนะเห็นแบบไหนขายแบบนั้นนะไม่มีถอดออกไม่มีแยกมีแต่เพิ่มเติมทำให้ดีขึ้นอ่าสวยๆนะคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถจดทะเบียน ปีหกหนึ่งใบดันกับผานหกอ่าผานพวนละเอียดนะอ่ามาอีกหนึ่งคันนะขออนุญาตนะมาอีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที ให้กาดหน้าเช่นกันนะเหมือนคันนี้ก็ให้กาดหน้าไปด้วยนะคันนี้ให้กาดหน้าไปด้วยคันนี้ก็ให้กาดหน้าไปด้วยยางดีสี่เส้นบอกเลยยางหน้าสวยๆยางหลังได้อยู่ประมาณสักอ่าผมให้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะยางหลังยางหลังให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยๆแหละ คันนี้ สี่สิบแรงใช้งานในนาใช้งานในไร่นะขนาดใหญ่นะคันนี้นะตอบครบตอบโจทย์คันนี้ได้ใบดันหน้ากับผานพวนห้าอ้าวมาถึงแล้วคันนี้มาใหม่นะคันนี้เพิ่งลงเดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากนะแต่คร่าวๆให้ฟังคันนี้สี่ร้อยชั่วโมงตัวท็อปนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรีบเลยมัน สามแสนสาม แหละคันนี้แต่ลดให้เหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเอานะเอานะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้ารถจดทะเบียนปีหกสี่สวยๆแหละคันนี้อ่าขออนุญาตพามาเดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะ นอกจากนั้นแล้วผมยังมีนะครับหางตัดหญ้าคุณภาพส่งออกแบรนด์สยามสโตล่านะแบรนด์นี้นะแบรนด์นี้ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพัน บาทขนาดแปดสิบเซนอ่าขนาดหนึ่งเมตร สองหมื่นสามพัน บาทอันนี้เป็นเบอร์โทรผมนะศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเบอร์โทรผมสามารถเพิ่มไลน์ได้อ่าขนาดเมตรยี่สิบอ่าสองหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทอ่าเมตรยี่สิบนะแล้วก็ขนาดเมตรสี่สิบ สองหมื่นเก้าพัน บาท ขายสามหมื่นนะ แต่ขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทรีบเลย หนึ่งจุดสี่ อ่าอ่าข้างหลังก็เป็นเมตรยี่สิบเหมือนกันนะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทฝากด้วยนะครับใครที่กำลังมองหารถไถอยู่และอุปกรณ์ต่อพ่วงอ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะร้านพี่เจมส์นะตั้งอยู่อำเภอแกลงเดี๋ยวพามาชมเดี๋ยวหมดเวลาก่อนอ่าตั้งอยู่อำเภอแกลงนี้นะหน้าร้านนะหน้าร้านชัดเจนส่งตรงปกแน่นอนชัวร์สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ